ท่านผู้หญิงศรีรัตน์สุวดี มีชื่อเล่นว่าอีท เกิดเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม พ.ศ. 2514 เป็นบุตรคนที่ 3 จากทั้งหมด 5 คน ท่านผู้หญิงศรีรัตน์เริ่มเข้าถวายการรับใช้พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งยังทรงเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมารตั้งแต่ปี พ.ศ. 2536 โดยรับผิดชอบหน้าที่การงานในฐานะข้าราชการพลเรือนในพระองค์ นอกจากนี้ยังได้ถวายงานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในด้านศิลปาชีพ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและท่านผู้หญิงศรีรัตน์ได้ทรงจดทะเบียนสมรสตามกฎหมาย ต่อมาเข้ารับพระราชทานน้ำพระมหาสังจากพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดช และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าสถาปนาขึ้นเป็นหม่อมศรีรัตน์มหิดลณอยุธยา เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2544 โดยพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงกล่าวว่า ตอนนี้อยู่กันเป็นครอบครัว มีกันอยู่ 4 คน มีเราหม่อม พระองค์ภา และก็ท่านหญิง อยู่กับหม่อมมาตั้งแต่ปี พ.ศ. 2536 อยู่มานาน รู้จักกันมา 8-9 ปี ดูใจกันมานานแล้ว เราอยากจะสร้างครอบครัวขึ้นมาให้ดี หม่อมมีหน้าที่ดูแลเรื่องต่างๆภายในบ้าน ดูแลข้าราชบริพารรวมทั้งถวายงานสมเด็จ เราใช้ชีวิตกันแบบสบายๆ ไม่มีอะไร เราอายุ 50 ปีแล้ว ไม่อยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ อยากได้ครอบครัวที่ดี ที่คนพอใจ เป็นประโยชน์ คบได้ ไม่ใช่เป็นการเอาอะไรมาใส่ประชาชน แต่ขอให้ประชาชนยอมรับว่าคนนี้ใช้ได้ ถ้าเป็นหม่อมในพระบรม ทุกคนต้องกราบต้องไหว้ มันก็ผ่าน สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูลสิริบูรณราชกุมาร พระราชโอรสในวันที่ 29 เมษายน พ.ศ. 2548 ภายในปีนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระภูมิพลอดุลยเดชทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าสถาปนาหม่อมศรีรัตน์มหิดลอนุชยา ขึ้นดำรงพระอิสริยศเป็นพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เป็นเจ้านายแห่งราชวงศ์ตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายน พ.ศ. 2548 ภายหลังจากท่านผู้หญิงศรีรัตน์ลาออกจากฐานันดรศักดิ์กลับไปใช้ชีวิตอย่างสงบเงียบที่บ้านราชบุรี ก็ไม่เคยมีข่าวคราวใดๆของท่านอีกเลย ประชาชนก็ต่างนั่งตั้งตารอว่าสักวันหนึ่งจะได้เห็น ท่านผู้หญิงอีกสักครั้ง จนมีข่าว ลือออกมาว่าพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระปฏิสันถานตรัสถึงท่านผู้หญิงก่อนที่จะมีเหตุการณ์บ้านเมืองไม่ปกติ ก็ขอให้เป็นข่าวลือมงคล ขอให้เป็นข่าวลือมงคลที่ทุกคนตั้งตารอด้วยเถิดสาธุ